นกเขาในเมืองนะครับ ส่วนมากนกเขาจะอยู่กันเป็นคู่นะมันจะไม่ค่อย แต่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าอยู่ใกล้สายไฟก็ต้อง ถ้ามันมาเริ่มทำรังเราก็ต้องเคลียร์ไล่ครับ เพราะว่า สายไฟ เวลานกไปอยู่แล้วพวกเนี้ย พวกหญ้าพวกอะไรนี่เสียดสีไปเสียดสีมาก็ไฟไหม้ได้ คือมีข่าวที่นกมาทำรังแล้วตีนะไฟไหม้ตาย ก็ใช่แต่ถ้าตรงนี้ก็ถ้ามาทำรังก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีสายไฟนะ แต่ส่วนมากก็แมวก็จะปีนมา โดนรับประทานนะครับ ตอนดึกแมวก็จะมากระโดดใส่เรียบร้อย